สวัสดีค่ะ สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวอภูมิใจนำเสนอ หยวกกล้วยตำ โอ้ดูลีลาพระเอกของเราในการตำนะคะ ต้องต้องขึ้นประมาณนี้ด้วยเหรอลูก <laughs> นี่คือลีลาการตำเขานะครับ จะให้ตำธรรมดามันก็จะไม่เป็นคลิปออกมา อ้าวไหนดูความละเอียดหน่อยสิอืม โอเค และนี่อาหารสำหรับพวกไก่บ้าน ไก่แจ้ ไก่ชน แล้วก็เป็ด ตอนนี้ฝนกำลังตกจ้าเป็ดเล่นกันมันมาก แล้วก็อีกฝั่งนึงนะคะ คุณสามีก็กำลังล้างกระทะค่ะล้างกระทะ เราก็จะต้มข้าวแล้วก็ผสม กับหยวกที่น้องกาแฟตำอยู่นี้นะคะ เพื่อเป็นอาหารสำหรับเด็กๆลูกๆของเรา เดี๋ยวพาดูลูกๆของเราดีกว่านะคะ ว่ามันเยอะขนาดไหน อืมดูนะคะเนี่ยโอ้โหเป็ดเริงร่าค่ะนี่เขาเรียก อืม อันนี้คือเป็ดเล่นน้ำนะจ๊ะแล้วเนี่ย เป็ดขี้เกียจเล่นน้ำก็จะต้องมาพักในอาคารแบบนี้ เป็ดกลัวไม่สบายค่ะช่วงนี้โรคกำลังฮิตก็คือโรคโควิดเดี๋ยวเป็ดจะเป็นโควิดไม่ได้นะคะต้องดูแลรักษาสุขภาพ กันด้วยนะคะ นี่คือประชากรเป็ดไก่ของเรานะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปลุ้นน้องกาแฟตำ หยวกกันต่อไปอีกนะคะ โอเคตำละเอียดละเดี๋ยวเราจะเอาอาหารไปเสิร์ฟ ลูกเป็ดลูกไก่แล้วนะคะ อ๋อจะต้องผสมกับอะไรบ้างคะเนี่ยเป็ด อาหารเป็ดของเราเนี่ยค่ะ คุณพี่คะผสมอะไรบ้างคะ
ผสมข้าวต้มครับ
ผสมข้าวต้มนี่เรากำลังเตรียมข้าวต้มอยู่นะคะ อืมงั้นปล่อยให้พี่เขาเตรียมไปนะคะเราก็ ขอลา คลิปนี้ไว้แต่เพียงสั้นๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของเราจนจบนะคะ บ๊ายบายจ้า